มัน ขาวๆ หนึบๆ นะ เนื้อเสือ เสือฮ้องไห้ พออยู่เด้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับผม มาพ้อกับเก้งน้อยครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ครับบ่ได้กินอาหารสิงโตมาโดนแล้ว เก้งน้อยก็คิดอยากนะพ่อแม่พี่น้อง ได้จุเนื้อเสือครับ กับย่างเนื้อเสือฮ้อนๆ มาสู่พี่ต้อนน้อง นี่นะ แหมๆ เป็นตาแซ่บคักครับพ่อแม่พี่น้อง กับผักกับหลากหลายเลย บ่ว่าหลายแล้ว เก้งน้อยก็ขอเปิดก่อนครับ คำแรก โอ้ย แจ่วแม่ อื้อหือ บู๊ย เข้าท่า นะ มันขาวๆ หนึบๆ ผักกับกะหลายแฮงจนหลุดจอครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ แซ่บครับ กินกับผัก แนวคิดอยาก พ่อแม่พี่น้อง FC บ่กินเนื้อบ่กินดิบก็ขอโทษขออภัยนำเด้อครับผม ผู้ใดกินก็มาแซ่บๆ นำเก้งน้อยครับ โอ้ย แนวแซ่บครับพี่น้อง อีกจักคำก่อนครับ มาต่อด้วยย่างเสือได้บาดนี้พี่น้อง เอาน้ำจิ้มลงไป ขอจัดเนื้อเสือแหน่บาดนี้พี่น้อง นี่ล่ะ มันเหลืองมันเขิบเลย อุ้ย โอ้โห โอ้โห หมักเองพร้อมได้พี่น้อง สูตรเก้งน้อยเด้ สูตรลับได้สูตรนี้ บอกบ่ได้พร้อมเด้ <laughs> บ่แม่นหยังเด้ บอกไปแล้วย้านบ่แซ่บ แล้วย้าน FC ผิดหวังนะ ก็เลยบ่กล้าบอกนะ <laughs> อ่ะ แซ่บต่อ โอ้ย พี่น้องนะ นะ เนื้อเสือ เสือฮ้องไห้ พออยู่เด้ โอ้ แซ่บบ่แพ้กันเลย โอ้ย หวานเจี๊ยบ คุยข้าวจักบาท แซ่บครับ หิวข้าวพร้อมเก้งน้อยก็ได้ โอ้ย จัดเสืออย่างเดียว บ่มีอย่างอื่นผสมครับพี่น้อง คิดอยากแบบเนื้อเสือโดยเฉพาะเลยนะ ครับ มีทั้งส่วนเนื้อพร้อมครับ ติดมันสิบๆ โอ้โห แซ่บครับพ่อแม่พี่น้อง เนื้อเสือก็สิย่ำโดนจักหน่อยนะครับ นะ เก้งน้อยกะอยู่แล้วนะครับผม ได้เนื้อเสือนี่แหละมาสู่พี่ตอนน้อง FC หลายคู่หลายคนก็ ขอกันเข้ามาหลายนะครับ อยากเห็นเก้งน้อยซอยจุ๊ให้แน่ เก้งน้อยก็จัดให้นะครับ ในแบบฉบับเป็นเนื้อเสือเนาะพ่อแม่พี่น้อง เก้งน้อยก็บ่ว่าหลายแล้ว ก่อนอื่นขอขอบคุณเด้อนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ที่เป็นกำลังใจ คอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเก้งน้อยมาโดยตลอดนะครับผม บ่ว่าสิเป็นแอปแดงแอปดำ ก็ขอบคุณหลายๆนะครับผม มื้อนี้ลาพี่ลาน้องไปแล้ว คลิปหน้ามาว่ากันใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับ